สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องมินยูสคาเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมินมีรถหายากของช่องมินนะคะ จะมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีเข้ามาแล้วนะคะ ใครตามหาอยู่คะ คันนี้นะคะก็คือ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบห้าจดสองพันสิบหก นะคะ ต้องบอกเลยราคาพิเศษจริงๆ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยดีกว่า คันนี้นะคะได้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่นะคะ มากับไฟฮาโลเจนนะคะ สวยๆเลยทุกคนกระจังหน้านะคะ ก็สไตล์เวนจูรี่นะคะ กระจังหน้าใหญ่โครเมียมนะคะ ลากลากยาวเกือบจะถึงกันชนเลยนะคะคันนี้โลโก้โตโยต้าสวยงามนะคะ ต้องบอกเลยคันนี้ราคาพิเศษมากจริงๆนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยู่ก็รีบเด้งมานะคะ ไปไวแน่นอนนะจ๊ะอ่ะไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ สวยงามนะ ใสๆเลยไม่แตกไม่เหลืองไม่ชำรุดนะจ๊ะ นี่เลยไฟตัดหมอกสวยงามนะคะ กระจกข้างนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมนะจ๊ะนี่เลย สวยเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มากันที่ด้านข้างของประตูตัวรถนะคะ อ่านี่คิ้วกันศาสตร์มีให้สองบานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในลายน้ำกระจกนะคะ ทุกคนนี่เลย กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมลายน้ำเดิมนะคะ ไม่มีประวัติการแตกเปลี่ยนเคลมใด ๆ นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันที่ภายในตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะได้เป็นภายในสีดำนะจ๊ะ เป็นเบาะหนังสีดำมีพนักพักแขนนะคะ อ่ะพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power นะ เดี๋ยวมาดูไมล์กันทุกคนปี สองพันสิบห้าจดสองพันสิบหก นะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหนึ่ง กิโลนะคะ สวยๆเลยทุกอย่างภายในรถนะคะ ต้องบอกเลยว่า สวยๆ เดิมๆ ทั้งคันนะจ๊ะทุกคน มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเลยทั้งสองฝั่งนะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปชมภายในกันต้องบอกเลยว่า เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งที่แบบอำนวยความสะดวกให้ครอบครัวได้ดีมากๆนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนี่เลย เบาะหนังมีพนักพักแขนนะคะ เป็นเบาะหนังสลักเวนจูรี่นะจ๊ะ เป็นเบาะกัปตันซีทนะคะ ทุกคนนี่ พนักพักแขนหมุนนอน <laughs> หมอนหนุนหัวนะคะ สวยๆนะคะนี้ต้องบอกเลยว่าหรูหราพร้อมใช้งานบ้านที่มีลูกเล็ก ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยชอบแน่นอนนะคะ รถกว้างมาก พี่เบอร์นี่เข้ามาดูด้านในให้หนูหน่อย เบาะหนังนะคะ เบาะทุกเบาะนะ สวยงามนะคะ ทุกคน สิบเอ็ด ที่นั่งจุกๆนะฝ้าสักหลาดก็แบบแอร์ฝังนะคะ แบบนี้สวยๆเลย รถพร้อมใช้พี่ๆท่านไหนหาใช้งานในครอบครัวอยู่น้องมินแนะนำให้เลย อ่ะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ นี่เลย อ่ะ สวยๆ <laughs> คิ้วนี่นะ คิ้วขอบประตูสลักคำว่าเวนจูรี่นะ สวยมากทุกคน มาดูในส่วนของตัวยางกัน นี่เลย ยางนะคะ ก็ได้ยางปีใหม่ๆนะ ไปใช้ยาวๆ ก็ได้แม็กเป็นแม็กโตโยต้าขอบสิบหกนะคะ สวย อ่ะ มาดูกันในส่วนของด้านท้าย ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายหลอดไส้นะจ๊ะ ก็เป็นโลโก้ตัว V เป็น สามจุดศูนย์ V นะคะ โลโก้ Toyota Ventury อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อึด อ่ะ นี่เลย สิบเอ็ด ที่นั่งจุกๆ ทุกคน ตรงนี้นะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับได้นะ ได้พื้นที่ในการวางของเยอะแยะนะคะ ตัวรถมีพรมดุมให้มาดูพรมดุมกัน นี่ พรมดุมนะคะ ปูให้ทั้งคันใหม่กริบ ตัวรถต้องบอกเลย สวยเดิมและใหม่มากนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะ สวยๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ สี่แยกมีนบุรีนะคะ ราคาคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะจ๊ะ อ่ะ สวยๆ ตัวยางก็เป็นแม็กขอบ สิบห้า ทั้งสี่เส้นเลยนะทุกคน อ่ะ สวย ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก รถสวยจริงทุกคน แล้วเวนจูรี่ตอนนี้คือหายากมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าขาดตลาดจริงๆนะ อ่า นี่ กว่ามินจะหามาได้นะคะ คันนี้ไมล์แสนเจ็ดนะคะ แล้วก็เป็น เออ ไมล์แสนห้ากับอีกเจ็ดพันทุกคน <laughs> เป็นรถบ้านแท้นะคะ แล้วก็มือเดียวป้ายแดงด้วยนะจ๊ะ บ้านแท้ก็หายากมากแล้ว อ่ะ พี่เบอร์ซูมด้านในให้หนูหน่อยตรงคอนโซลแบบเนี้ย เนี่ย สวยๆนะทุกคน คอนโซลสวยๆเนี่ย ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ เบาะก็สวยๆเลยนะ เป็นเบาะกัปตันซีทสวยๆนะคะ ทุกคน อ่ะ ประตูไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ เปิดโชว์กันแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านไหนหาเวนจูรี่ก็มาได้เลย อ่ะ อีกฝั่งนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของที่นั่งข้างคนขับนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะจ๊ะ อ่ะ ภายในก็ต้องบอกเลย สวยเดิมทั้งคัน นี่ โอ้ย ขอโทษค่ะ รถมือเดียวนะคะ ลำดับที่หนึ่งไฟแนนซ์ ลำดับที่สองเจ้าของรถนะคะ เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะจ๊ะ สวยๆ สำเนาครบนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็มาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้มินก็ต้องฝากตัวรถเวนจูรี่คันนี้ไว้ให้ได้พิจารณากันด้วยนะคะ ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ